บิดคอกูเป็นมอไซค์เลยนะ
คนร้ายอาจจะคิดว่ากูไม่เห็นนะแต่กูเห็นนะไฟมันดับอยู่ก็จริงอะ
พี่จะให้เขาปีปาก
ฝาท่อมันเปิดขึ้นอะฝาท่อมันเปิดขึ้นอะ
คนโดนฝนอาจเป็นหวัดคนโดนหมัดอาจเป็นมึง เอาละครับผมและสำหรับคนที่ไม่อยากจะตาบอดนะครับสำหรับการดูช่องผมเพราะว่ามันมีแสงสะท้อนเยอะแยะมากมายนะครับผมแนะนำเป็น Off Start Zero เลยนะครับตอนนี้นี่ครับผมใช้มาเป็นเดือนแล้วบอกเลยว่านุ่มเบาสบายไม่ว่าจะใส่หูฟังใส่ลำโพงเข้ามาที่หูหรืออะไรนะครับไม่รู้สึกถึงความหนักเลยลิงก์อยู่ข้างล่างเลยนะครับอย่าลืมใส่คีย์โค้ดผมด้วยนะครับลดทันทีหนึ่งร้อยบาทครับผมสำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเกมเกมสายกัญชาของเรามันขาดการเติมเงินไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วร้านที่ผมจะแนะนำนั้นคือ CGC Thailand นะครับไม่ว่าจะเติมเงินนะครับหรือว่าเติมผ่าน ยู ไอ ดี หรือว่าเติมผ่าน ไอ ดี Password ที่นี่สะดวกปลอดภัยส่งไวบริการดีนะครับไว้ใจได้เลยนะครับผมรับประกันเองลิงก์อยู่ข้างล่างคลิปวิดีโอเลยนะครับ มาลุย
สาเป็นคนดี
ด่านใหม่นี่เจอผมไล่กวีใส่เลยนะ ว้าว ว้าว ตะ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 เปียวเปียวเปียวตึมปั๊มโอ้เอ๊ะ อ้าวเด็ดเด็ดเด็ด พี่พี่พี่ยังไม่ได้เล่นนะโว้
โหทุกคน
เฮีย
กูช่วยชีวิตใครบางคนเอาไว้ ใช่ไหม
กำลังช่วยชีวิตผมใช่พี่
ช่วยชีวิตผมด้วย
เอางี้
ไอ้ไอ้เจมส์มันกำลังจะฆ่าผม
ต้องใช้แผนแบบโปเต้ว่ะ
แผนยังไงเป็นล่อซื้อเหรอพี่
ใช้แผนแบบโปเต้ที่แบบว่าเอ่อคนร้ายอาจจะคิดว่ากูไม่เห็นนะแต่กูเห็นนะไฟมันดับอยู่ก็จริงอะ
พี่ใช้เขาปีดปาก
ฝาท่อมันเปิดขึ้นอะฝาท่อมันเปิดขึ้นอะ
พูดคำนั้นบ้างด้วยอ่ะ
ฝาท่อมันเปิดขึ้นห้องกล้องใครจะสารภาพไว้ฮัลโหล
เอาพี่ฟุกขำพี่ฟุกสารภาพพี่เอง
ผมอยู่ผม ใช่ผมอยู่ข้างบนขวาครับ
ถ้าไม่มีใครพูดกูจะบอกชื่อสิบวิสุดท้ายนะฮัลโหล
ให้ให้ให้ผมให้ผมโลกให้ไหมเผื่อจะได้ดูถูก
ไม่ไม่ไม่ใช่กล้าไม่ใช่กล้า
พี่เอกพี่จะพูดว่าไซนัตเตอร์หรือว่า brownie พี่จะพูดว่าใคร
ไม่ไม่ไม่คือผมผมผมกับพี่เอฟอยู่ด้วยกันในห้องไฟอยู่ลึกสุดอยู่ลึกสุด
เดินเข้ามากูเพิ่งเดินออกไป
ใช่เดินสวนกันตรงนั้นเลย
แต่ตอนแรกก็ตกใจนะนึกว่ากายจะเดินมากระทบไหล่พี่สักที
ผมก็นึกว่าพี่จะฆ่าผมเหมือนกันเพราะผมอยู่ลึกสุดแล้วพี่จะฆ่าผมแล้วโดดท่ออะไรเงี้ย
ว่ากายแบบว่าจะเดินมาหาคนลึกๆเลย
ไม่ไม่ไม่ผม
อูนี่ไม่พูดเลยอูนี่
พี่มูนี่
ถึงเวลาแล้วพี่เอก
จะพูดอะไรมันเห็นชัดๆเลยอ่ะ
พี่เบสพี่
เฮ้ย เฮ้ยกูโหวตตัวเองวะเนี่ย
ไฟในท่อ
อ้าว
ใครวะเนี่ย
ผมบอกเลยพี่ตายแล้วตอนนี้พี่เบสไปแล้ว
พี่ไม่ทันแล้วดิ
คือเอาตรงกูไม่แน่ใจกูไม่แน่ใจระหว่างสีน้ำตาลกับสีส้มแต่ไอเบสมันเฉลยเฉยเลย
ไม่ใช่
ไม่แล้วทำไมถึงทำไมถึงผมอีกแล้ว
ไม่มีคู่หูแบบนี้มีโอกาสตายสูงถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขออนุญาตนะ อุ้ย
พี่เบฆ่าใครมาพี่ฟุกพี่เบฆ่าใครมา พี่ฟุกพี่เบฆ่าใครมา
แน่ไอ้เต้ต้องนึกว่าผมฆ่าใครแล้วผมจะชวนเดินออกไปทางอื่นมันก็เลยจะเข้าไปจับพี่เลือ
ศพที่ไหนครับ
เอ่อในห้องไฟพี่เอ้ยทำไมผมผมเห็นศพพี่โปเต้ผมรีสอ report ศพจานฟุกวะแสดงว่าศพยืนซ้อนกันเหรอ
มัน double kill เหรอ
พี่
ปิดคอกูเป็นมอไซค์เลยนะแป๊บแป๊บแป๊บ คนโดนฝนอาจเป็นหวัดคนโดนหมัดอาจเป็นมึงนะนี่หาคนที่มันมันๆแบบนี้หาจีวรเอ้ยห่มจีวรเป็นพระห่มผ้าด้วยนะเป็นห่วงอ่า เอาที่มันโดนโดนสิวะ
สุดยอดแล้ว
พี่อู๊ดพี่อู๊ดกล้ากูในห้องไฟทุกรอบเลยอ่ะ
คือ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ใช่น้องพี
กูขอเคลียร์กับไอ้อูนี่ก่อนมึงสารภาพทำไมเนี่ย
พี่อูนี่สารภาพว่า
ไอ้อูนี่เออมึงพูดให้มันเร็วๆดีมึงเห็นใครอ่ะ
ผมจะแกล้งพี่เบสพี่แล้วผมก็ลงท่อแต่พี่เบสมองไม่เห็นผม
ก็ตรงนั้นกล้ากล้าเป็นคนกระโดดจริงใช่ไหม
ผม
เมื่อกี้กายบอกว่า
กล้าเป็นคนโดดท่อใช่ไหม
กายแพ้ตลอดเลย
ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่างน้อยกายก็ได้พูดแต่พี่ไม่ค่อยได้พูดพี่ก็ตาย
ใจ
ใช่
จัดเลยกายกูไม่ได้บ่นมึงจริงๆมึงดูย้อนหลังได้เลยดูย้อนหลังได้เลย
โหวตพี่กายผมไม่ได้โหวตพี่
เฮ้ยห้องไฟมันโคตรน่ากลัวเลยเนาะ
เออแต่กายยังสู้สู้พี่ฟุกไม่ได้ฟุกไม่ได้พูดเลย
ใช่ใช่ที่เดียวเลยตอนแรก
ดูย้อนหลังกูได้เลย
น้องพี
เปลี่ยนแบบ
เอาลืมเปลี่ยนว่ะ
เอ้ยเปลี่ยนได้นะเปลี่ยนได้นะไม่ได้เปลี่ยนรอบนี้
เจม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 คอนเนอร์ดีกว่าตอนนี้ เจมน้องรักดีกว่าวะ อ่า เจมส์คอนเนอร์ผู้ชายมากเสน่ห์ อ่า กล้องเห็นนะกล้องเห็นโลกเห็นนะกล้องรู้โลกรู้นะทุกอย่างนะกล้องรู้โลกรู้นะทุกอย่างรู้นะ เฮ้ยใครอะ
ศพอยู่ที่ไหนครับ
คนที่จะฆ่านักสืบก่อน
ใครดูห้องกล้องอ่ะพี่
พี่
จะมีอยู่ไม่กี่คน
มันก็จะมีเจมมีเอฟเคิร์นแหละที่ฆ่านักสืบก่อน
ผมจะบอกให้ศพนี้ไม่มีทางเป็นอาจารย์naklasได้
เฮ้ยเรียกชื่อเต็มเลยว่ามั่นใจเหมือนรอบที่แล้ว
ถ้าไม่ใช่อาจารย์naklas naklasก็เดินผ่านผมเหมือนกันใช่ไหมคุณฟุกถูกต้องไหมครับ
เอ ผมมันมืดอ่ะคุณเอกครับเราก็ไม่ได้ มันมืด มันไฟมันดับอ่ะคุณเอกผมไม่เห็นว่ะ
แต่แต่
ก่อนไฟดับอ่ะก่อนไฟดับ
กับผมเหยียบเหยียบกับคนใส่เอียมน่าจะพี่ฟุกป้าตรงห้องขวาใช่ไหม
ใช่พี่ฟุกใส่เอียม
ไม่ใครดูกล้องอ่ะพวกพี่ยืนหน้ากล้องเพราะว่าพี่กลัวตาย
อันนี้ใครเห็นพี่กายใส่หมวกวะพี่
หัวโล้นพี่เห็นหัวโล้นเลย
เฮ้ยหัวโล้นอะไรวะ
ในห้องในห้อง navigate อ่ะมีจานฟุกกับเจมเดินเข้าไป
ศพอยู่ห้อง
มีคนดูกล้องเมื่อกี้ด้วยว่าคนดูกล้องต้องเห็นกูดิ
ห้องอยู่
ต้องเห็นกูแน่
พี่เอกเดินเข้าไปคนสุดท้าย
พี่เอกพี่ฟุกเหรอครับอยู่ไหนนะเจม
ๆแล้วตอนนี้ศพอยู่ไหนอะ
อยู่ศพคอมมู
อะไรอะอยู่ศพ
โอ้แล้วพี่เอกเดินมาจากทางไหนอ่ะพี่เอฟ
อะไรเจม
พี่เอกเดินจากข้างบน
อ๋อเดินมาจากข้างบน
เป็นไปได้ว่าคนที่มาหลังสุดอาจจะกระโดดท่อขึ้นไป
เฮ้ยผมจำได้แล้วตาเอกตาเอกยิงปืนแล้วก็ตามลงมา
เจมมีพิรุธมากเพราะพูดว่าศพบูคอมมูอะไรไม่รู้นะ
คือพี่เอฟกำลังบอกพี่เอฟสงสัยพี่เอกเหรอ
เรื่องนั้นแหละ
ไม่คือมีกายกับพี่เอกเดินไปหลังสุดแต่ว่ากายเดินไปหลังพี่เอกนะแต่พี่เอกเดินเข้าไปก่อน
แปลกตรงน้องพีมา
โหวตไอเบสแล้วเพราะว่าไอเบสมันไม่พูด
ที่ศพบูคอมมูเนี่ยเจม
ว่าเต้มันแปลกๆไว้รอบนี้
ศพบูคอมมู
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรวะน่ะ
บอกแล้วว่าห้องอยู่ศพคอมมู ไม่เงย
ผมไม่กล้าไปซ่อมไฟอ่ะผมไม่เห็นตาเอกจริงอ่ะเมื่อกี้อ่ะ สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม สี่สิบห้าสิบหก เจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบอุปกรณ์ที่โจมตียานของเราเละเทะระเบิดไปหมดแล้ว ปั๊บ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  เอาละล็อกทิศทาง เรียบร้อย ทิ้งขยะ ให้ลงถัง เฮ้ยไอเจมไม่น่าเป็นว่ะเพราะมันไปเก็บขยะกับผมข้างบนใช่ไหมเสร็จแล้วมันก็ต้องมาทางนี้เพื่อที่จะมาทิ้งขยะตรงนี้ป่าวะ น่าคิดน่าคิด
ไม่ใช่พวกเราสี่คน หรือเปล่าวะ
มึงสงสัยกู
อะไรกูไม่ได้สงสัยมึงก็มึง
เตะแปลกๆ
กูอ่ะมึงสงสัยกูกูต้องโหวตมึงสิ
ตกอยู่ที่ไหน
เรา stick กันสี่คนแล้วมีศพแล้วอีกสอง
ใช่ stick สี่คนนั่นน่ะสี่สองคนอยู่ไหนกัน
ยังไงพี่
อ่าผมเหรอครับ
ไม่สู้ครับ เอางี้ผมคุณฟุก
ครับ
คือตั้งแต่ตอนแรกเนี่ย คุณฟุกผ่านผมไปแต่คุณฟุกบอกไม่เห็นผมเนี่ย คุณฟุกพยายามที่จะทำอะไรครับ
ไม่ไม่ไม่ผมยืนอยู่หน้ากล้อง แต่ว่าผมมองไม่เห็นจริง ๆ มันมืดมาก
อะไรนะก็
มันยังไม่ได้ปิดไฟตอนนั้นคุณฟุกผมยังเห็นคุณฟุกเลย
ไม่ใช่แต่ผมผมบอกผมบอกคุณเอกแล้วว่าว่าผมเห็นคุณเอกยิงปืนอยู่บนขวา แต่ว่าตอนที่คุณเอกเดินมาไฟมันปิดแล้ว
พี่เต้เกมแรกปิดไฟทำไมพี่บอกไม่ปิด
ให้พี่กำลังจับให้ผีเฉลยตัวตนออกมากายเอาอีกแล้ว
เออเฉลยก่อนหนึ่งคนนะเฉลยก่อนหนึ่งคน
แล้ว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 เมื่อกี้อ่ะตาเอกเจอศพตรงไหนตาเอกเจอศพตรงไหน
เมื่อกี้เหรอตรงรหัสมอส
เฮ้ยที่ที่ห้องแอดมินน่ะมีศพน้องแพทนอนตายอยู่ด้วย ผมยืนเฝ้าศพอยู่เผื่อใครจะมา
เผื่อใครจะมาดูใช่ไหมก็เลยจะปาดอีกคนนึงถูกไหมคุณฟุ๊ก
ได้ report
จริง ๆ ครับวันนี้
ผมไม่ได้ฆ่าผมไม่ได้ฆ่า
เพราะฉะนั้น
ไม่คือแค่บอก fact เฉยๆพี่เต้เพราะตอนแรกตอนแรกมันปิดจริง อันนี้คือพี่มันไม่เหมือนกับการย้ายศพนึกออกปะ
ศพน้องแพทน่ะคุณฟุ๊กเป็นคนฆ่าแล้วศพเอฟเนี่ยไอ้กายเป็นคนฆ่า
อ่ะงั้นโหวตพี่ฟุ๊กก่อนเลย
อ๋อแล้วแล้วก็ตาเอกก็อยู่รวมกันกับอ่าเต้น้องก้าแล้วก็ใช่ไหม
ฟุ๊กก่อนนะโอเคนะ
โอเคครับได้เลยรู้เรื่อง
จูงมือกันสี่คนเหมือนไปเที่ยวแบบว่าสวนสัตว์ไง เดินแบบชมต้นไม้เลย
เอาไอ้เฮียนี่จริงเหรอเนี่ยกูเป็นจริงเหรอเนี่ย
ใช่ว่าผมเมื่อกี้
เอ้ากูนึกว่าเราพูดมั่วๆแล้วเราโหวตคนจริงไอ้เหี้ยโหวตกูจริงๆโหวตกูจริง ๆ เลยอะแบบกูนึกว่าเราพูดพูดแล้วรู้อยู่แล้วว่าตาเอกอะเป็นคนร้ายไอ้เหี้ย แล้วสรุปว่าโหวตกูจริง ๆ เลยอะแบบโหวตกูเลยอะ อะไรวะเนี่ย คือผมนึกว่า คุยกันโบบาโบบาโบบาอ่ารู้แหละตาเอกแน่นอนเขาไม่ได้อยู่ด้วยกันสี่คน
เดินจูงมือกันสี่คน
พูดอีกแล้วเหรอ
พูดแม่งเป็นบ่อย
เต้
คือแล้วผมพูดใน stream ว่าไอ้ก้าถ้ามึงอยากฆ่ากูมึงเข้ามาฆ่าในห้องนี้แล้วแม่งเดินมาฆ่าจริง
เอาแล้วศพแล้วศพแล้วศพที่พี่เอก report มันศพตรงไหนล่ะพี่
ตาเอกท็อปฟอร์มจริง
เอ่อกล้ากล้าได้กล้าได้ไอไอพี่อู๊ดได้ได้ได้แยกไปสายไหมเต้เมื่อกี้
แยกไปแป๊บ
แล้วใครฆ่าวะตรงนั้น
ไม่ผมไม่ได้ฆ่าใครเลยจริง
มึงฆ่ากูไอ้ก้า
ฆ่าแค่พี่พีคนเดียว
เอาแล้วอ๋อแต่ว่ากายกายฆ่านานแล้ว
ใช่
ฆ่าแพทด้วย
ใช่
ผมก็เลยไปอยู่กับ
ไม่ได้เป็น
โอ้ my god
ๆ คุณเอกโดนจิตปรุงแต่ง
คุณฟุกแล้วทำไมคุณฟุกไม่ report ศพมา
ผมยืนรออยู่ เพราะว่าผมเวลาผม report ผมแตกทุกทีขนาดเมื่อกี้ผมไม่ report ผมยังแตกเลย
คือแบบ
เปลี่ยนแบบนะ
มันเป็นเพราะคุณฟุกเฝ้าแล้วไม่ report สักทีอ่ะกายก็เลยฆ่าได้อีกคนนึงเห็นไหม
โอเค
เราเลยเสียไปสองอ่ะ
โอเค โอเค
ล่าสุดพี่คือผมเพิ่งฆ่าเลยก่อน report แป๊บเดียว
พี่ฟุ๊ก
แล้วพี่ฟุ๊กก็เดินมาเจอ แต่ไม่เจอ
ง่ายๆเลยที่ที่ผมสงสัยพี่อ่ะเพราะว่าเกมเมื่อกี้เจมเรียกอาจารย์ naklas อย่างนี้เลย
โอ้พี่ผิดเองพี่ผิดเอง
เจมคือเจมเรียกอ่ะจำได้เลย
ไม่ก็คือเรียกช็อตนั้นคือเรียกว่าปูกูก็ไม่ได้เป็นชัวร์ พี่ฟุ๊กผมช่วยพี่เต็มที่แล้ว
สุดยอดว่ะเจมแม่งตายคนแรกไปเลยอะ
กด report
ก็นั่นไงคือภาพมันติดตาไอ้เจมกด report แล้วมันตายไปเลยอะผมก็ยืนแบบไม่กดนะกูไม่กด
ผมสุดยอดไหมคุณฟุ๊ก
สุดยอดนะคุณเอกสุดยอดมาก
ทำไมคุณฟุ๊กไม่ตายฟรี อ๋อรู้แล้วเพราะว่ามันเป็นหมวกพี่อู๊ดไงก็เลยได้เป็นต่อ
เฮ้ย
เฮ้ยคมว่ะ
พี่อู๊ดเป็นต่อ
งั้นเป็นต่อด้วยเลยละกัน